สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.8 Hybrid Premium นะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ ราคา 659,000 บาทนะคะ รถปี 2022 เลขไมล์ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถเก๋งไฮบริดไว้ใช้งานนะคะ การันตีโครงสร้างบอกเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ของเรามีตรวจรถให้ฟรี 274 รายการพร้อมใบเซอร์ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถกันนะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ไฟหน้าสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนค่ะ ถัดมาล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอย two-tone สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขอบ 17 แม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างด้านใน สวยๆเลยค่ะ ไมล์ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่นไฮบริดพรีเมียมนะคะ ปี 2022 ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของมือจับประตูได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบกุญแจ keyless ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันนะคะ ภายในลูกค้าจะได้เป็นโทนสีดำสวยๆเลยค่ะ ภายในสีดำสวยๆเลยมาพร้อมเบาะหนังนะคะ สีดำเดินได้ด้วยสีขาวค่ะ เบาะหนังสวยๆตึงๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะ มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วย เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เลขไมล์นะคะ ลูกค้า 95,092 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับ Air Auto ด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรง Air ค่ะ ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลย สวยมาก มาพร้อมกับ Wireless Charge นะคะ ด้านในค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ มีปรับโหมดขับขี่ได้ด้วยนะคะ มี EV Mode ค่ะ อันนี้กันลื่นแล้วก็ Drive Mode นะคะ ออโต้โฮมีมาให้แล้วเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้สวยๆเลย ผ่อนอยู่ที่ 11,000 นะคะ ไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ กระจก แต่งหน้าก็สามารถมีไฟด้วยนะคะกระจกแต่งหน้ามีไฟด้วย กระจกหลัง ตัดแสงแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่เป็นออโต้เนาะ คอนโซลต่างๆนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ทุกอย่างสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในสวยๆเนียบๆเลยค่ะ ภายในสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา 659,000 เท่านั้นค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยเดิมมากๆเลย หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ กระจกด้านข้างมีลายสปอร์ตให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ถัดมาในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้า แอร์หลังแยกโซนซ้ายขวาค่ะ ภายในสีดำนะคะ สวยๆเลยเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยย่นเลย เบาะหนังตึงสวยมากๆค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยันรอยขีดรอยขูดเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สีขาวมุกนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ของเรามีตั๋วรถให้ฟรี 274 รายการด้วย ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ฝากระโปรงหลัง แม่แรงเครื่องมือ ยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ครบค่ะ โครงสร้างนะคะ สวยๆเลย สวยๆแบบนี้เลย รอยซีลนะคะ สีเปลือกไข่ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สวยๆเลย รอยเชื่อมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระจกหลังนะคะ เดิมแท้โรงงานมีไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้าย LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานค่ะ ราคา 659,000 บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 โลเท่านั้นค่ะ รถปี 2022 นะคะ เป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะ คันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลย สวยๆเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข เพจรถปีรถนะคะ ก็ติดอยู่ชัดเจนเลย ภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในสวยๆ เดิมๆนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย กระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ต่างๆ คานหน้านะคะ แบตเตอรี่ ของเหลวนะคะ ทุกอย่างถือว่าสภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยว ก่อนส่งมอบเราจะดูแลในเรื่องของตัวของเหลวให้นะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่เลย ในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องด้านหน้านะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ การันตีเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ แผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องนะคะ ถือว่าสวยๆเดิมๆเลย คานหน้าไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า Toyota Altis นะคะ 1.8 Hybrid Premium ปี 2022 นะคะ ราคา 659,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาสเปคนี้อยู่นะคะ คันนี้บอกเลยได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ เลขไมล์ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย ได้ไปใช้งานยาวๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทค่ะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มาได้เลยที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ของหนูบริษัทตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ ขาเข้ากรุงเทพมีนบุรีนะคะ ก่อนถึงอีซูซุนะ ของเราเป็นบริษัทใหญ่นะคะ ลูกค้าเปิดมา 25 ปีแล้วนะ ลองเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมจริงๆ ค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ